ต่อนะครับ มาดูข้อสองย่อยต่อนะครับ เขาบอกว่าความน่าเป็นที่ค่า x เนี่ยหรือคะแนนดิบเนี่ยมากกว่า หกสิบสอง เท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ค่า x เนี่ยเราก็ปรับให้เป็นค่า z นะครับ ตรงนี้ก็ หกสิบสอง เดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อน ทีนี้ถ้ายังไม่ค่อยคล่องก็ควรจะเขียนสูตร การแปลงสูตรค่ามาตรฐานไว้ นะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่าเราหาได้ค่าเดียว ครับเพราะงั้น z ก็มีค่าเดียว ค่า x เราก็ติ้งต่างเป็น หกสิบสอง ลบมิวก็คือ หกสิบสอง นะครับ ซิกมาคือ สิบห้า หกสิบสอง ลบ หกสิบสอง ก็เป็นศูนย์เลย นะครับ เพราะงั้น z มากกว่าศูนย์ นะครับ ทีนี้เราก็ <coughs> วาดรูปประกอบ มากกว่าศูนย์ก็คือแรงเงานี้นะ เป็นไง พื้นที่เนี่ยก็คือครึ่งหนึ่งของ โค้งปกติก็คือ ศูนย์จุดห้า ก็ไม่ต้องเปิดตารางนะครับ ก็เรียบร้อย